สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็ใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะคะ ซึ่งวันวาเลนไทน์แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่กับคู่รักเท่านั้นนะคะ แต่เราคิดว่ามันเป็นเวลาที่ดีมากๆเลยค่ะ ที่เราจะแสดงความรักให้กับตัวเราเองนะคะ ฉะนั้นในวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาบอกว่าทำไมการดื่มมัทฉะทุกวันเนี่ยเป็นการบอกรักตัวเองด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ การดื่มมัทฉะเนี่ยก็จะช่วย speed ผลลัพธ์ทำให้เห็นผลลัพธ์เนี่ยมากกว่าเดิมหลายเท่าเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ติดตามดาวมาสักพักนึงเนี่ยก็จะเห็นว่าเคล็ดลับในการ ทำให้หุ่นของดาวนะคะ ดูลีนแล้วก็กระชับตลอดเวลาเนี่ยนอกจากการออกกำลังกายแล้วก็การคุมอาหารแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่ดาวขาดไม่ได้เลยก็คือการดื่มมัทฉะวันละ2ช็อตเป็นประจำค่ะ ก็มัทฉะที่ว่านี้นะคะ ไม่ใช่มัทฉะที่เป็นมัทฉะเฟปปูชิโน่หรือว่ามัทฉะที่ใส่น้ำตาลเยอะๆ หรือว่าใส่วิปครีมนะคะ แต่ว่าต้องเป็นมัทฉะที่มาจากสารสกัดธรรมชาติ 100% เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวดาวจะบอกนะคะว่ามัทฉะในสไตล์ของดาวนะคะเป็นยังไงนะคะ ก็เพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าประโยชน์ของมัทฉะเนี่ยมันมีเยอะมากนะคะ ซึ่งมัทฉะเนี่ยถ้าเทียบกับชาเขียวปกตินะคะ มีประโยชน์มากกว่าถึง 137 เท่าเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่จะช่วยให้คุณเนี่ย ดูเปล่งปลั่งนะคะ ผิวเปล่งปลั่ง แล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันโรคต่างๆนะคะ ที่อาจจะตามมาในอนาคตนะคะ ก็การดื่มเป็นประจำเนี่ยมันก็จะทำให้สุขภาพโดยองค์รวมของเรานะคะ ดีขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ใครที่สาวๆนะคะที่มีปัญหาบวมอืดช่วงมีประจำเดือนนะคะ มัทฉะเนี่ยก็จะช่วย ในเรื่องของการสมดุลกักเก็บน้ำในร่างกายนะคะ เขาจะช่วยขับน้ำที่ร่างกายไม่ต้องการเนี่ยออกไปนะคะ ก็จะทำให้หุ่นของคุณเนี่ยดูลีนกระชับ แล้วก็มีความมั่นใจในการใส่เสื้อผ้ามากขึ้นค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะ ในมัทฉะเนี่ยมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าคาเฟอีนนะคะ คาเฟอีนเนี่ยจะต่างจากคาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟนะคะ เพราะว่าในมัทฉะเนี่ยจะอยู่ในร่างกายของเรานะคะ ถึงนานถึง 6-8 ชั่วโมงนะคะ ฉะนั้นก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกกระปรี้กระเปร่านะคะ แล้วก็มีพลังในการออกกำลังกาย แล้วก็ออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ก็สำหรับมัทฉะนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ ก็คือวิธีการชงที่ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวดาวจะมาให้ทุกคนดูนะคะ ว่าวิธีการชงแล้วก็วิธีการดื่มที่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ให้ได้มากที่สุดค่ะ มาดูกันเลยนะคะ วิธีการชงเนี่ย ก็คือเราจะชงมัทฉะครึ่งช้อนชานะคะ กับน้ำ 250 มิลลิลิตรนะคะ หรือว่าน้ำ1แก้วค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ ใส่เข้าไป แล้วก็เราจะชงกับน้ำเย็นเท่านั้นนะคะ หรือน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราชงด้วยน้ำร้อนเนี่ย มันจะไปทำลายพวกเอนไซม์ต่างๆในมัทฉะได้นะคะ แล้วก็เราก็จะได้ประโยชน์เนี่ยไม่ได้เท่าที่ควรนะคะ พอเราชงเสร็จเนี่ยเราก็คนให้มันละลายเข้ากันนะคะ แล้วก็ เวลาดื่มนะคะ เราจะดื่มตอนเช้าก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนอาหารกลางวันนะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์มากที่สุดค่ะ มัทฉะที่ดาวเลือกนะคะ ต้องเป็นมัทฉะออร์แกนิก 100% นะคะ ที่ไม่มีสารกันบูด สารปรุงแต่งหรือว่าน้ำตาลนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยได้รับประโยชน์จากมันมากที่สุดนะคะ ก็สำหรับในวาเลนไทน์นี้นะคะ ดาวจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณซื้อ มัทฉะนะคะ ในราคาลดจาก 1,395 บาทนะคะ เหลือ 995 บาทเนี่ย นอกจากยังลดไม่พอนะคะ คุณจะได้รับขวดมัทฉะอันนี้นะคะ มูลค่า 299 บาทแบบฟรีๆไปเลยนะคะ ซึ่ง โปรโมชั่นนี้นะคะ เป็นโปรโมชั่นที่มีของจำกัดมากๆนะคะ ถ้าคุณไม่ซื้อตอนนี้นะคะ อาจจะหมดได้นะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วที่เราจัดโปรโมชั่นแบบนี้เนี่ย แค่ 4 ชั่วโมงนะคะ ของหมดสต็อกเลยค่ะ ฉะนั้นเราอยากให้คุณใช้โอกาสนี้นะคะ ในการรีบซื้อนะคะ แล้วก็รับขวดมัทฉะไปเลยนะคะ ซึ่งขวดมัทฉะเนี่ยมันมีความสะดวกตรงที่ว่านะคะ หลังเราสามารถชงมัทฉะนะคะ แล้วก็พกกับเราได้ แล้วก็อีกอย่างเวลาที่เราไปออกกำลังกาย หรือว่าเราออกไปนอกบ้านนะคะ เราสามารถใส่น้ำแล้วก็ใส่ไปกับเราก็ได้นะคะ เราก็เลยอยากให้คุณนะคะใช้สิทธิ์นี้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ซื้อตอนนี้นะคะ เดี๋ยวอาจจะหมดสต็อกขึ้นมาได้นะคะ ก็อยากให้คุณรีบใช้สิทธิ์นี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าสนใจอยากสั่งซื้อนะคะ กดที่ปุ่มข้างล่างได้เลยนะคะ หรือว่า ทักมาที่เพจ Fit Kab Dao ได้เลยค่ะ